อย่าไปไหน
สวัสดีครับนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ครับลาบไก่นะครับพี่น้องลาบไก่จังไดให้คือลาบเป็ดครับ
อย่าไปไหน
สวัสดีครับนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ครับลาบไก่นะครับพี่น้องลาบไก่จังไดให้คือลาบเป็ดครับ <laughs> ลาบไก่ให้คือลาบเป็ดครับนะครับเขาแข็งปรุงนะครับเขาสับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ
ถึงขั้นปรุงแล้วนะครับเขาคั่วหัวหอมก็ว่ากันไปพริกผง
เออ
ชูรสนะครับ
อืม
ใส่ลงไป ครับ
ว่าไปแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หน่อยกะกะแซ่บคือเก่าแต่ว่าแซ่บหน่อย
ครับตั้งปลาอะไรเข้มไหล
อืม ใส่น้อยอร่อยมากใส่มากเค็มครับน้ำปลา
โอเคโอเคครับ
ปรุงไปเรื่อยครับ ครับ พริกผงข้าวคั่วชูรสน้ำปลาบักนาวหวดลงไปครับ
ว่าตัว ว่าตัวว่าตัว
นาวแล้วครับผักครับ
อืม
อืม เราตัวอยากกินไหม
อืม
กิน
อยากกินโอเคอันนี้ลาบไก่นะนี่ นะครับ
ให้ไปให้ไปรับ
ลาบไก่จะทำให้เป็นลาบเป็ด
เออลาบ ใช่ลาบไก่จะทำให้เป็นลาบเป็ดมันจะออกมาแบบไหนนี่
ใช่ใช่ใช่ป่ะ
เอาไปมุ่งออก
เราลองดูครับ
เดี๋ยวลองดูกัน
เออ นี่นะเนี่ยลาบไก่ให้เป็นลาบเป็ดนะครับ คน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 
อืม
อืม
อ้าวน่ากิน
อืมหอมสบาย หอมข้าวคั่ววะโตะ
หอมมาก
เออ
นี้ อาจารย์ประสิทธิ์กำลังปรุงเครื่องอยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้ ผัดปลาดุกครับพี่น้องครับผัดปลาดุกครับตัวน้อย เออก็เป็นละปรุงเครื่องไว้อยู่ ทางทีมงานครับ ร้องเพลงถ่ายอยู่กันยังว่า เอ้ย
ใส่ปลาดุก
พูดแล้วใส่ปลาดุกพูดแล้วใส่ปลาดุกทอดไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
กรอบกรอบกรอบ
กระดอกกรอบกรอบกรอบยังว่า
ตกลงตกลงแตกเพียงได้เลยนี่ กรอบไร
อย่างว่าครับผม เออ เออผัดบัด เออก็จังว่านี่แหละ
ใช่เข้าไปมันหอมครับ
กระชายกระหญิงก็มี
ครับกับกะยิ่งกระเทย
กระชายกระหญิงก็มี
กระเทยมีบ่
กระเทยบอกค่ะโอ๊ย กระเทยก็บอกไม่ค่ะกระเทยบอกมาค่ะ
สร้างวะ
ว่าว่าแต่ สั่งว่าดอก
ครับผัดปลาดุกนะครับ
ผมเมื่อเด้
แซ่บบ่แซ่บบ่
โอเคสุดยอดสุดยอด
โอเคเลยมันมาโอ้ถือมาหาแต่มื้อเช้าเนาะครับ อยากกินผัดปลาดุกว่าซั่นว่า
ด้วยด้วย
เห็นเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดอยากว่าซั่นว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมานะโอ้
ด้วย อ่า
โอ้โห เอาแซ่บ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 
เป็นความจริง
ขอบคุณขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ หลังจากเฮ็ดไก่ลาบไก่คือลาบเป็ดแล้วนะครับพี่น้องนะครับส่งทางนะครับไอ้มาส่งทางนะครับ กับบทเพลงนี้ครับ บุญที่ร่วมกันมาแต่สร้างก็แค่มาพบกับเสียเจ้าไปต้องสละคำว่าตลอดไปอายยอม ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกขึ้นต่อไปละอายกว่านั้น ให้เศร้าพอทาง